สบายดีพี่น้องเมื่อนี้มาเบ่งยาสมุนไพรชนิดหนึ่งอันนี้เบ่งแต่ใบกับหูเนาะสมุนไพรชนิดนี้ต้นยาชนิดนี้เกิดขึ้นทั่วไปหรือว่าเฮาปลูกง่ายนำเข็มเฮือนเข็มบ้านเข็มสวนสามารถปลูกได้ง่ายทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเฮานี่มากมันพี่น้อง มากก็จะเป็นแบบนี้สามารถปรุงแต่งเป็นยาแก้โรคได้หลายอย่างแต่มื่อน,นี้คอยจะเอาไปเฮ็ดยาแก้ปวดข้อปวดเข่าปวดตามข้อปวดกระดูกปวดเส้นเอ็นต่างๆมากมันก็กินได้ด้อพี่น้องมากดิบมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้มากซุกมันก็จะเป็นสีเหลือง หมากดิบมันเอาไปหฮ็ดตำส้มตำม,มังยอกินก็ได้เขาปิดเอาใบเหมือนแบบนี้จักสองสามใบปิดเ,เอาเลยใบนี้บวงามบันไดมีขาดกระป๋องกระเบงใบวบ่างามเขาเบาเอาก็ได้เอาเลือกเอาใบงามเอาจาักสองสามใบก็พอ ในแ้วเขาก็นำไปล้างน้ำล้างน้ำให้สะอาดหลังจากล้างน้ำให้สะอาดแล้วเขาก็มาปุงแต่งการเฮ็ดวิธีง่ายๆปุงแต่งง่ายๆเขาได้ใบล้างให้สะอาดมาสองสาใบแบบนี้ ใบมันนี่นอกจากเป็นยาแล้วเขาก็ยังปรุงแต่งอาหารคือเขาเอาไปเห็ดห่อมกเอาไปเห็ดมกป่าเพราะว่าใบมันก็ใบใหญ่สมควรเอาไปเห็ดมกป่าหรือว่าเอาไปห่อก้นห่อมกเขาได้ภาชนะเป็นจอกน้ําแก้วน้ําประมาณนี้เอาซ้านี้ก็ได้พี่นเนาะหรือเขายากได้ใหญ่เขาก็เอาโอ้เอาซ้ำที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้คือกัน แต่ว่าเราต้องเอาหลายใบทีนี้เราเอาสองสามใบเอามาใส่โจกน้อยนี่ก็ได้เ,เอาใบมันมาจิกมาจิกมาดึงให้เป็นสิ้นเป็นตอนน้อยๆจิกไปแบบนี้จิกให้เป็นสิ้นเป็นตอนเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาชี้ยองได้ง่าย หรือเอาใไซมีดมาซอยๆหั่นๆให้มันเป็นชิ้นบางๆก็ได้หรือบอ่อเขาก็นำมาจิกเป็นตอนแบบนี้แล้วเอาไปใส่คุกตำ่ำแต่ว่าต้องล้างคกุกล้างซากให้สะอาดก่อนพี่น้องบ่แม่นคุกต่ำเจลแล้วจะเอามาตำ่ำ <Yahoo! S 2> ดีแท้ต้องมีคุกบดยาคุกไว้เฉพาะต่ำยาต่งางหาก ันนั้นแม่นดีที่สุดเหาใส่โคกตมํมมันชิม่นละเอียดดีได้ไวเพาถึงสมุนไพรชนิดนี้ใบยอนี้เป็นยาปัวพญาตหลายอย่างบอกว่าจะเป็นโรคเก้าโรคเบาหวานโรคความดันแต่ว่าจะเอามาปรุงแต่งเป็นยาสำหรับกินหรือรับประทานนั้นต้องได้ปรึกษาแพทย์หรือปรึกษาผู้เชี่ยวสารสกล ว่าในใบยอนี้เพ่นว่ามีธาตุฟอสฟอรัสธาตุโพแทสเซียมสูงหลายาห้ากผู้ใดเป็นโรคไตไตเสื่อมไตโบแข็งแหง้งห้ามรับประทานห้ามกินพี่น้องมันจะเหดให้ไตเสื่อมลงกว่วเก้าหรืออาจจะเหดให้ไตไวายได้ฉะนั้นห้ามรับประทานผู้ที่เป็นโรคไตเดอ้อ เมื่อเขาจีกปิ่นสิ้นเล็กๆได้ประมาณนี้แล้วเขาก็เอาส่วนผสมนี่มานี่เป็นโซดาพิน่นโซดาธรรมดาจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ตัวใดที่มันมีในเือนหรือหาซื้อได้ง่ายเขาก็ซื้อมาลดเขาจะเอานํำโซดานี้ผสมใส่ ะสบลงไปจักน่อยเอาใส่โซดาลงไปเอาสังเกตเบึงนำ้ำถ้าเอาทอกลงแหงหลายมันจะเป็นฟอดเอาค่อยๆทอกค่อยๆลิดลงไป เอาพอประมาณหนึ่งถ่ายอยังบ่พอก็ใส่ตื่มอีกประมาณซัมนี้ก็พอแล้วพี่เนาะโสดาขวดหนึ่งก็ใส่ได้หลายเทื่อใส่ได้หลายครั้งแล้วเขาก็มาย่องมาบีบ มาบีบมาบดเห็ดให้มันมุ่นได้ยองได้บีบหลายเทือใส้เวลาเจ๊งหน่อยเอาต้องการให้ตัวยามันมุ่นมันละเอียดเพื่อมันจะละลายออกมาในน้ำสซดานั้นสูตรนี้เห็ดง่ายเห็ดแล้วก็ใส่ทาได้เลยหรือว่าเอาไปโพไปพอกตามข้อตามเข้า ดิ้วมือดิวตีนตามข้อบอลที่ปวดเป็นโรคประดงข้อโรคเก้าปวดกระดูกปวดตามข้อเส้นเอ็นตึงข้อมือข้อตีนบวมแดงห้อนหูสึกเจ็บโรคประดงต่างๆใส่ยานี้ไปทาไปโปะไปพอก มือหนึ่งใส่สามหาสี่ครั้งครั้งละประมาณ15นาทีหรือหลายกว่านั้นก็ได้หรือเอาเอาไปทาไปโพะใส่บ่นเจ็บแล้วเอาเอาผ้ามาพันเอามาเคียนมาพันไว้ป้าไว้ดุนดุนสองสามชั่วโมงก็ได้สำคัญเวลาเขาบีบตัวยานี้เขาบีบเขาย่อง หรือว่าเฮาขยี้ตัวยานี้คิดให้มันมุ่นเฮ็ดให้มันละเอียดใส่เวลาได้หน่อยนึงแต่นี่ค่อยบีบมาดนเติบย่องมาดุนเติบแล้วยังบ่มุ่นยังเห็นเป็นใบเป็นต้อนใหญ่อยู่พี่น้อง ย่องได้ประมาณนี้เอาซํานีกนพี่น้องสำนีกดใส่ได้แล้ว,วเฮาเอาตัวยาออกมาประมาณนี้เอาประมาณนี้ตามที่บ่อนเขาเจ็บน้อยเจ็บหลายเฮาเอาประมาณนี้แล้วเขาก็เอามาโพใส่โพใส่ตามข้อเขนสมมุติว่าเขาเจ็บข้อเขนบนนี้สมมุติว่าข้อเขนนี่มันบวมมันแดงเขาก็โพลงไป เปะใส่ลงไปแบบนี้เฮาบีบๆขอเขียนเด็ดจักน่อยก็ดีเพื่อให้น้ำยามันได้ซึมเข้าไปน้อยนึงแล้วเขาก็พุะค้างไว้นั้นค้างไว้ป้าไว้ประมาณ15นาทีหรือโดนกว่านั้นก็ได้ถ้าเป็นนํำข้อมือข้อตีนนิ้วมือนิ้วตีนบอนใดเขาก็นำไปโุใส่ ใส่แบบนี้หรือเฮาิใส้ผ้าเขียนเขียนเส่ผ้าเขียนผ้าผันไว้ก็ยิ่งดีเอาเจ็บต่มข้อปวดต่มข้อแดงบวมหอนเจ็บต่มข้อแบบนี้หามาใส่ได้เลยพี่น้องเป็นสมุนไพที่หาง่ายเข็มบ้านเข็มเฮือนขลองเฮาประมาณนี้กดใส่ได้มือหนึ่งมือใหม่เอาค่อยเห็ดใหม่ มีสองอย่างใบยอและนำ้ำโซดาเท่านั้นลองเฮดไซเบิงถ้าดีก็เสบบกต่อกัอนไป